ทุกคนดูพ่อดิฉัน อะไรคะมาสิคะเดินไปเลย กระเป๋ามันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ กระเป๋าอะไรคะ
รู้เป็นอะไรเนี่ยมึงมา
ไปเลยค่ะนำไปเลย พ่อมาทำอะไรอ่ะแล้วพ่อแบกอะไรมา พ่อแบกอะไรมา พ่อแบกอะไรมา ไปดูนู่น พ่อแบกอะไรมา
เป็นอะไรรู้เนี่ยเขาไม่ได้บอก
ไม่รู้ค่ะพ่อกับแม่เขามาทำอะไรไม่รู้ร้านทองมาทำไมไม่รู้ไปเลยไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เอาไหนคะ เอาไหนคะคนจ่ายตังค่ะนู่นอยู่นู่นคนแบกตังมา เอาไหน เอาเธอมาจากที่ไหนนี่นี่ค่ะ เอาไหนคะ
แต่แม่ก็พูดแล้วกัน
ไม่ต้องพูดค่ะเอาตังค์ให้พี่ก็นับเลยเอาตังค์ให้พี่ก็นับเลย
เอาอันนี้ออก
ร้อยบาทก็อยู่ที่เท่าไหร่
สี่ล้านสี่แสนสองหมื่นนะคะ
อันนี้นี่น่าจะ เดี๋ยวน่าจะต้องเพิ่มอีกสองหมื่นเดี๋ยวค่อยโอนนะ ทุกคนเนี่ยที่พ่อแบกมาเมื่อกี้นะฮะ ที่พ่อแบกมาเมื่อกี้ เก็บทองดีกว่าครับ โดย เสี่ยกำพลนะคะ
เอาค่ะมันนี่
ทุเรียนยังไม่ออกเลยทำไมมีตังค์แล้วคะ ทุเรียนยังไม่ออกทำไมมีตังค์คะ
เก็บไว้ตรงปีที่แล้วค่ะ
เอาอย่างเป็นปีที่แล้ว
เดี๋ยวปีนี้เก็บใหม่ค่ะ
เมื่อกี้ว่าจะเอาแบบสิบบาทนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้มันมันแท่งใหญ่กว่าก็เลยเอาอันนี้ นี่ทุกคน นี่ยี่สิบบาทนะสวยมากเลยแต่อันนี้สิบบาทเป็นเมื่อกี้เมื่อกี้สิบบาทเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นแท่งยาวๆนะคะแต่ว่าอันนี้จะ อันนี้สวยกว่าเนาะ
อันนี้
ทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ทองแม่อารมณ์ ทองแม่อารมณ์ ไม่ใช่ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้า นะคะ ทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ นี่อ๋อพ่อแบกอันนี้มาไม่นึกว่าพ่อแบกอะไรมาเมื่อกี้
สี่ล้านสี่แสนนะคะหนึ่งสองสามสี่สี่ล้านแล้วก็สี่แสนนะคะ
ครับ แล้วก็เอาเข้าเครื่องนับก่อน ปีใหม่ซื้อทองค่ะปีใหม่ซื้อทองเก็บค่ะ
ตัง
เงินสี่ล้านนะคะทุกคน เยอะอยู่ เออหมดไปห้าล้านได้อะไรมาบ้างคะ ได้อะไร นี่อะไรเนี่ยเขาให้อะไรมา
ได้ประพรม ประพรมมาสองผืน
ห้าล้านได้กับได้ผ้าห่มสองผืน กับกระเป๋าสีแดงๆนั่นนะ
ใช่
เออแล้วอันเนี้ยอันนี้ไม่หนักแล้วเหรออันนี้ได้เลยคะ
อันนี้เบาแล้ว
ก็ยังก็ยังหนักเหมือนเดิม
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยค่ะ อันนี้โอ้โห เหมือนไม่มีค่าเลยนะอันนี้อะไรเนี่ย หนักมากเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ทองแท่งสิบบาท
อ๋อโอเคทองแม่อารมณ์จบ ไปค่ะ ไปเลยไปเลยกลับบ้านเถอะ โอ้โหหมดตังค์ทุกคน ห้าล้านได้กระเป๋าสีแดงมา สองลูกผ้าห่มสองผืน กลับบ้านเถอะค่ะ เออ